สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชม kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้ kaison Chanel มาที่วัดป่า อินทราวาส มาเจอต้นสาระทองครับ ไม่เคยเจอเลยครับ เพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ เอฟ ซี ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ แก่งคอย มาน้ำตก
หมอกเล็กมันตกเจ็ดสาวน้อย
เอ่อ มวกเหล็กนะครับ มาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
เจ็ดสาว
มาแวะชมได้นะครับ ที่วัดป่า
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ป่าอินทราวาสนะครับ มาดูต้นสาระทองครับ เอฟ ซี ครับ มานำมาจากไหนครับพระอาจารย์ครับ
ไม่ ไม่ก็ธรรมดาเนี่ยแหละซื้อมาก็
อืม ปลูกที่อื่นจะเป็นสีเขียวนะครับ ต้นสาระ แต่มาปลูกที่สำนักสงฆ์ป่าอินทราวาสเนี่ยครับ
เป็นแบบนี้เลย
เป็นสีทองครับ ปลูกสองต้นก็เป็นสีทองสองต้นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับ ต้นนี้กำลังมาปลูกใหม่นะครับ เป็นสีทองเหมือนกันครับดูครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ น่ามหัศจรรย์ครับ ใคร มาน้ำตกเกศสาวน้อยก็เชิญ มาทำบุญมาแวะไหว้พระได้นะครับ สถานที่ร่มรื่นมากครับ มาชมต้นสาระทองครับ เอฟ ซี ครับดูใกล้ๆครับ โอ้โห เหลืองอลามครับ ตรงนี้เป็นลานธรรมนะครับ ที่ท่านพระอาจารย์พระครูปลัดณัฐพล จะเตรียมไว้ให้ญาติโยม มาทำบุญไหว้พระเป็นลานธรรมครับ ฟังธรรม จะมีต้นโพ แล้วก็ต้นสาระทองครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาน้ำมาน้ำตกเกศสาวน้อยครับ อยู่ไม่ห่างจากน้ำตกนะครับ น้ำตกก็อยู่นี่ครับ นี่ครับผ่านไปก็จะเจอน้ำตกครับ เป็นสถานที่น่าปฏิบัติธรรมครับ บรรยากาศครับ แต่ที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือต้นสาระทองครับ นี่ สวัสดีครับ